เกิดขึ้นตอนบ่าย 3:30 เมื่อวานนี้ปิกอัพขนต่างด้าวอีกแล้ว พุ่งชนประสานงานรถ10 ล้อแล้วก็ตายหมู่5 ศพเลยนะฮะ บาดเจ็บเนี่ยอีก6 คน เหตุการณ์เกิดขึ้นบนถนนสายองครักษ์บางน้ำเปรี้ยวกิโลเมตร26บริเวณโค้งบางกระจิก
กระจิกค่ะ
อยู่ที่องครักษ์ ไปตรวจสอบเป็นรถบรรทุก10 ล้อของกิตติแสงชัยบริการด้านหน้าพังยับ พุ่งชนประสานงากับปิกอัพโตโยต้าวีโก้ทะเบียนปราจีนบุรีสภาพพังยับเป็นเศษเหล็ก คือตัววีโก้เนี่ยเป็นเศษเหล็กก็ยิ่งกว่าเลยเนี่ยนะเพราะรถเล็กกว่า
อืม
สภาพเนี่ยนะ หลังคาเปิดอ้าออกแล้วพบผู้เสียชีวิต5 ศพ ถูกอัดก๊อปปี้คาซากรถ เป็นชาย4 คนและหญิง1 คนรู้ชื่อคนเดียวก็คือชนะชัยบุญเพ็ง ก็คือคนขับรถปิกอัพคันนี้เนี่ยนะฮะน้องไบรท์ฮะ
ค่ะส่วน
ขณะเดียวกันมีคนบาดเจ็บอีก4 คนขอไปฮะในผู้ตายอีก4 คนไม่พบหลักฐานว่าเป็นใคร
ค่ะ
มีคนบาดเจ็บอีก6 คนเป็นชายทั้งหมด ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลศูนย์การแพทย์สมเด็จพระเทพรัตน์และโรงพยาบาลองครักษ์ คนเจ็บอีก6 คนก็ไม่รู้ชื่อเหมือนกันไม่มีเอกสารเลย
อืม
รถติดกันยาวเหยียดหลายกิโล สอบสวนคนขับ10 ล้อชื่อคุณสุชาตินารอด ให้การนะว่าขับรถบรรทุกกรดกำมะถันไปส่งที่โรงไฟฟ้าแก่งคอยสระบุรีเสร็จแล้วจะมุ่งหน้ากลับที่ระยอง มาถึงจุดเกิดเหตุเป็นทางโค้ง ปิกอัพคันนี้เนี่ยนะฮะวิ่งสวนมาด้วยความเร็วสูงแล้วก็เสียหลักข้ามเลน พุ่งเข้ามาประสานงากับรถบรรทุกของตนอย่างจังจนมีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บไปฟังเสียงคนขับรถบรรทุกดูฮะ
ดึงเด็กที่แรกผมก็ดึงเด็กช่วยเด็กดึงเด็กออกมาสองคนได้สองคน
ครับ
ผมก็ ร้องไห้ด้วยพูดง่ายผมก็ไม่น่าเป็นผมก็หลบเต็มที่แล้วผมจะทำไงอ่ะ
ครับ
แต่เขาวิ่งมาหาผมเลย
เข้ามาชนเลยหรือว่า
ครับผมเข้ามาชนเลยผมมาชนข้างหน้าผมกลัวขาข้างซ้ายหักอยู่ข้างแล้วผมก็ยกขาขวาหลบผมกลัวจะโดนขาผมด้วยไง
อ๋อ
ผมหลบถ้าผมหลบผมก็หงายท้องฝั่งนู้นไงเขาก็ต้องชนนะเขาวิ่งมาหาแล้วอ่ะ
นะฮะเขาเสียหลักมาหรือว่าไงครับ
ครับผม ไม่เสียหลักนะเขาวิ่งเขาโค้งมาวิ่งมาทางตรงนะแล้วอยู่เขาวิ่งเข้ามาหาผม วิ่งมาทางตรงเลย เขามาเขาโค้งมาเขาโค้งมาแล้วเขาวิ่งมาหาผม
เออ
ผมก็ชนผมแน่เลยผมหักหลบแต่หักหลบไม่เต็มที่ผมจะตกคูอยู่แล้ว
อ่า
ผมจะตกข้างทางแล้วผมหักหลบไม่ได้ สุวิสัยผมก็ช่วยไม่ได้ผมทำไง
นี่ค่ะ
นี่แหละฮะท่านผู้ชมฮะ ตาย5 คน
ใช่ค่ะส่วน
นี่ในรอบสัปดาห์เดียวไม่กี่วันเนี่ยรถขนคนงานต่างด้าว2 ครั้งละ
ใช่ค่ะ
แล้วคนต่างด้าวตายเยอะเลย
อื
นะฮะเพราะว่าจะไปซุกอยู่หรืออย่างไรเนี่ยนะฮะ
เนี่ยตำรวจ ค่ะ
ตำรวจว่ายังไง
คือตำรวจบอกว่าผู้เสียชีวิตกับผู้ที่ได้รับบาดเจ็บที่นั่งมาในรถปิกอัพทั้งหมดเนี่ยไม่มีเอกสารติดตัวมาด้วยยกเว้นเฉพาะคนขับคนเดียวเพราะฉะนั้นก็สันนิษฐานว่าเป็นการลักลอบขนแรงงานต่างด้าวหนีเข้าเมืองเนี่ยค่ะส่วนสาเหตุก็คาดว่าคนขับน่าจะไม่ชำนาญเส้นทางและขับมาเร็วและจุดเกิดเหตุเนี่ยเป็นทางโค้งน่าจะคุมรถไม่อยู่แล้วไปเหยียบเบรกกระทันหันมีรอยเบรกบนถนนเป็นทางยาวเลยนะคะรถก็เลยเสียหลักพุ่งข้ามไปชนกับรถบรรทุก
นี่ฮะ